สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอมาชวนเพื่อนๆกินตำมาตำซั่วหอยดองกันนะคะ เดี๋ยวจะกินหอยดองให้หมดเนาะแล้วค่อยไปกินกุ้งสดกันนะคะเพื่อนๆมาดูวิธีทำกันเลย ใครๆก็ทำได้ <laughs> มะละกอที่หิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ กระเทียม พริกนอน <laughs> พริกนอนอยู่ เนี่ยค่ะ เส้นขนมจีน เพื่อนๆมีการถามเอว่าเส้นนี่ผักในสวนนะคะ ผักบุ้งผักชีนี่ผักในสวนนะ ส่วนผักสตอนี่ก็หิ้วมาจากเมืองไทย ผักแรดิชก็ซื้อนะคะ มาใส่พริกกันนะคะ ว่าจะใส่กี่เม็ดกันดีวันนี้ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ได้อยู่ 24 เม็ดนะคะเพื่อนๆ พริก 24 เม็ดนะ มา เอก็จะ พริกเนี้ยเอไปซื้อน้องเป็นพริกสดนะคะ ซื้อเสร็จแล้วเอก็เอามาตาก นะคะเพื่อนๆซื้อเสร็จแล้วเอก็เอามาตาก แล้วก็เลยกลายเป็นพริกแห้ง แต่ความเผ็ดก็คือ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ความเผ็ด โอ้โห เผ็ดแบบ เผ็ดได้ใจมากเลยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วใส่อะไรเอ่ย ทีนี้ลงไปค่ะ กินกับไก่ทอดนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อน มีด วันก่อนทำไข่ทอด ทำไก่ทอดให้เพื่อนลุงฮันก็ทาน มันยังเหลืออยู่ก็เลย เดี๋ยวเรามาจัดการไก่ทอดกับ ตำซั่วดีกว่า นะคะเพื่อนๆ เนี่ยมะเขือเทศที่เมืองนอกแบบนี้หวานนะคะ ลูกสีเหลืองๆนี่ก็หวาน หวานกับลูกแดงอีกค่ะ โทษนะ หวานกับลูกสีแดงๆอีกค่ะ ทำไมนั้นน่ะ ถั่วลันเตาเอแก่แล้วเอยังไม่ทันได้เด็ดเลยค่ะ แก่แล้วค่ะ คือมัวแต่มาทำกับข้าวให้เพื่อนลุง เขาทาน หันไปอีกทีค่ะ ถั่วลันเตาในต้นน่ะ แก่เลย โอ้เสียดาย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบบว่า นะคะ นะคะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะหอยดองเนี่ย ใส่ลงไปให้หมด จะได้กินกุ้งสดสักที <laughs> นะคะ เราก็ใส่ ชูรสประมาณ1ช้อนชานะคะ ขออนุญาตค่ะ เปิดขวดน้ำตาลปี๊บก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ประมาณเท่านี้ก่อนเพราะว่าหอยดองเขาหวานอยู่แล้ว เวลาตำหอยดองเพื่อนๆอย่าไปใส่น้ำตาลเยอะนะ บ้าหอยดองเขาหวานอยู่แล้ว นี่ค่ะ ก็ ใส่น้ำปลา ลงไป เอ๊ะจะกินรสชาติค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะเพื่อน คลุกเคล้าเขาให้เข้ากัน เห็นปะ เคล้าเขาให้เข้ากัน เสร็จ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เส้นลงไปชอบเส้นมากเส้นน้อย ก็ใส่ลงไป นะคะ เฮ้ยอย่าลวงนะ ตำเขาก่อน อุ้ยสีแสบ ตำซั่วหอยดอง อีกแล้วครับท่าน โอ้ยสีแสบมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาชิมดู ท่อนใหญ่จัง ตัด <laughs> ชิมดูนะ ให้ดูท่าชิม <laughs> อร่อยแล้วค่ะ เติม ที่เติมน้ำปลาเนี่ย เพราะว่าจะต้องใส่เส้นขนมซั่วลงไปนะคะ ใส่เส้นขนมจีนลงไปนะที่เติมน้ำปลา ถ้าไม่ใส่เส้นขนมจีนลงไปนี่จะพอดีเลย เราชอบรสชาติแบบออกเปรี้ยว เปรี้ยวนำมันถึงจะแซ่บ เปรี้ยวนำ นะคะ นี่ เฮ้ยดูสีก่อนเด้อ เป็นแม่ค้าได้เลย แม่ค้า ครับ มา ก็ดูสีดิ ความเผ็ดได้ สีให้ นะคะเพื่อน มาใส่ขนมจีน เส้นกันเข้าไป จะใส่เส้นมากเส้นน้อยก็ ทำใจเพื่อนๆเด้อ เส้นตกอีกโอ้ย โอ้ยแซ่บอีหลีเด้อ ยังมาได้กินข้าว ขอชิมก่อน ขอชิมก่อนที่จะคลุกยังไม่ได้กินข้าวเช้าหิวจนเนื้อตัวสั่นหมดแล้ว ไม่ว่ากันเด้อ โอ้ยมันคือแซ่บอะไรอย่างนี้เนาะ มาสตอมา กินเยอะๆจะได้สตอ สตอมา สตอมาสตอมา ชิมให้ดูเด้อ ว่าจะต้องใส่อะไรอีกเปล่า โอ้ย <laughs> ครกเอียงไปทางนี้หน่อย <laughs> ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อย ใส่น้ำปลานิดนึง แค่นี้แหละ โอ้ยเป็นแม่ค้าได้เลยเด้อมาเด้อ ใครอยากกิน ใครอยากกินกระเจ้มาเด้อ วันนี้กินเสร็จก็ต้องไปทำบัญชีให้ลุงนะคะ กินเสร็จไปทำบัญชีให้ลุงเขานะคะ นี่ เฮ้อ ไผอยากกินไผอยากกินไผอยากกิน เอา มาเด้ออย่าลืมไปติดตามตอนทานด้วยนะคะ คือที่เอทำคลิปแยกเนี่ยเพราะว่าบางคนเขาชอบดูเอทำกับข้าวบางคนเขาชอบดูเอทาน เอก็เลยไม่ทำคลิปรวมเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเวลามันจะ นานไปนะคะเพื่อน โอ้ย คักเนาะสู คักเนาะสู คือที่คลุกเนี่ยคลุกที่ใส่ มาเด้อได้แล้ว ได้เรื่องแล้ว มาผัก คลุกลงมา จานลงมา ผัก เท เทค่ะ หอยตูอยู่ไหนวะ ไปเปิดมือกันค่ะ เปิดมือกันเด้อค่ะเพื่อนๆ โอ้ย หิวจนเนื้อตัวสั่น หิวจนเนื้อตัวสั่นแล้ว ส้มตำหอยดอง สูตรครัวแดนหรรษานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทานกันค่ะ นะ เดี๋ยวไปทานกัน เดินไปรีวิวไป นะคะเพื่อน จะมีรีวิวอะไรเจ๊ นั่งตรงไหนดี นั่งตรงนี้ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามตอนทานด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวแดนหรรษา by ลุงฮันและครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะ เพื่อนๆตอนนี้ลุงฮันเขางานเขายังยุ่งอยู่ นะคะงานเขาถ้างานเขาเคลียร์งานได้หรืองานเขาว่างๆเมื่อไหร่ แล้วเขาก็จะทำคลิปลงที่ช่อง ครัวแดนหรรษา by ลุงฮันนะคะเป็นช่องของลุงฮันเขา นะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกัน โอ้ เผ็ด บ๊ายบาย บ๊ายบาย มันคือปิดไปได้สักทีวะ ปิดไม่ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะแป๊บนึง